สวัสดีตอนเช้าๆนะคะทุกคน วันนี้อยู่ที่สนามบินเมืองแอดดิสอาบาบานะคะ ประเทศเอธิโอเปียนะคะกำลังจะเดินทางไปดูไบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสนามบินของเอธิโอเปียให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือเช็คอินเข้ามาแล้วนะคะ กำลังจะเดินไป gate นะคะ Ethiopia นะคะเขาก็มีสายการบิน Ethiopian Airlines นะคะ เป็นสายการบินแห่งชาติ เครื่องบินเขาเยอะมาก เช้าวันนี้ฝนตกนะคะ อันนี้ก็เป็น duty free นะคะ คนมารอต่อเครื่องที่นี่ก็เยอะมากนะคะ นอนกันระเนระนาดเลยทีเดียว ตอนนี้คือเดินหาของกินนะคะ ยังไม่ปรากฏว่าจะเจอร้านอาหารเลย หิวข้าวมากเลย เพราะว่าตอนนี้ก็8 โมงนะคะ ออกมาตั้งแต่6 โมงครึ่งนะคะ ไปเอาผลโควิดเสร็จ แล้วก็ตรงมาสนามบินเลย และแล้วเราก็เจอของกินนะคะ คิดว่าน่าจะพอกินได้ noodle soup นะคะ soup and noodle อันนี้จะอยู่ที่ gate C นะคะ เดินมาเรื่อยๆ เขาก็มี traditional Ethiopian coffee นะคะ เป็นกาแฟแบบเอธิโอเปียสไตล์นะคะสั่งมากิเอโต้นะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่สั่ง ให้ดูหน้าตา ราคา 400 กว่าเบอร์นะคะ รวมทั้งกาแฟแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว 660 เบอร์นะคะ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ลองคิดดูเอานะคะ ก็ กินเสร็จแล้วนะคะ รสชาติก็ใช้ได้อยู่นะ เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเด็กอะ่ะ ไม่มีเครื่องปรุงให้ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่ gate A นะคะ เมื่อกี้อยู่ gate C นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ เดินลงมา นี่คือกาแฟแก้วที่ 3นะคะของเช้าวันนี้ อันนี้เป็นคาปูชิโน่ ราคา 180 เบอร์นะคะ แพงอยู่ เขาก็มีร้านที่เป็น กาแฟเอธิโอเปียสไตล์นะคะ รอนะคะ รอเรียกรอเข้า gate นะคะ